สวัสดีคุณครูที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งกับรายการสอนสร้างสุขนะครับ เป็นการเสวนาการวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียนเทอมที่2นะครับ วันนี้สัญลักษณ์ก็คือ K05 คือระดับปฐมวัยครั้งที่5นะครับ วันนี้เราจะพบกับคุณครูชลาทรแล้วก็คุณครูประภานะครับ เดี๋ยวไปทักทายกันสักนิดนึงนะครับก่อนเข้าการนำเสนอนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะคุณครูชลาทรฉันทะอภิชัยนะคะครูประจำอนุบาล2/3ค่ะ
ค่ะคุณครูประภาพระจันทร์สิงห์นะคะ
ครับ
เป็นครูประจำชั้นคู่กับคุณครูชลาทรค่ะ
โอเค สวัสดีนะครับ แล้วก็หัวหน้าแผนกของเราครับ แนะนำตัวหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะครูปุ๊ค่ะครูศิริพัฒน์เนตรพินโยค่ะ
ครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตาหลังจากที่เหนื่อยมากับงานเปิดห้องเรียนนะครับกุลสตรีราชินีบนระดับปฐมวัยเป็นยังไงบ้างครับ ประสบความสำเร็จไหมครับครูปุ๊เล่าให้ฟังหน่อย
ประสบความสำเร็จมากดีใจมากชื่นใจแล้วก็คุณครูทุกคนทุ่มเทพอหลังจากงานทุกคนแบบมีรอยยิ้มเปื้อนหน้าหมดเลยค่ะดรดีใจมากแล้วก็ผู้ปกครองชื่นชมมากเขาบอกว่าจะมีอีกไหม <laughs> อยากขึ้นมาดูเด็กๆนะคะ
ได้ เราเปิดได้ตลอดนะ ถ้าเราทำได้ดีได้สม่ำเสมอตัวตลอดใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วทางตัวคุณครูหนูครูประภาเองแหละครับ
ใช่
พร้อมให้เพื่อนผู้ปกครองเข้ามา ดูห้องเรียนของเราได้ตลอดไหมจริงๆแล้ว
พร้อมค่ะ
ทุกครั้งที่เราสอนหนังสือนี่เหมือนกับวันที่เปิดห้องเรียนไหม
พร้อมค่ะ ใช่สอนเยอะกว่าด้วยนะ
เหมือนค่ะ
<laughs> สอนเยอะกว่าด้วยนะ
<laughs>
สอนเยอะกว่าด้วยใช่ใช่เพราะว่าเราจะเห็น
เหมือนเหมือน
ค่ะ
ว่าวันที่เราเปิดห้องเรียนนั้นมีผู้ปกครองเข้ามาถูกไหมเพราะฉะนั้นบทบาทของตั่วเราเองเราอาจจะลดลงไปสักนิดนึงถูกไหมแต่
ใช ค่ะ
ในคาบเรียนปกติในเวลาเรียนปกติ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีผู้ปกครองมาทุกครั้งเนี่ยเราก็จะต้องเล่นเกมของเราเต็มที่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เป็นยังไงครับ จะนำเสนออะไรให้กับพวกเราฟังพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ
พร้อมค่ะ ค่ะจากบทเรียนจากการทำ Lesson Study ในภาคเรียนที่1นะคะในเรื่องมุ่งมั่นพัฒนาตนสู่ความเป็นกุลสตรีราชินีบนนะคะคุณครูก็ได้ดำเนินการสอนแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมแล้วก็ให้เด็กมีอิสระในการคิดเน้น เน้นให้เด็กๆรู้จักการแก้ปัญหาทำซ้ำๆทำบ่อยๆคุณครูก็คอยให้กำลังใจนะคะเสริมแรงบวกด้วยคำชมระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรมเด็กๆก็ได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้นี้ไปใช้ในกิจวัตรประจำวันได้อย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นการสร้างลักษณะนิสัยให้กับเด็กนะคะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีวินัยและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเพื่อส่งเสริมความเป็นกุลสตรีที่งามพร้อมและเป็นที่ยอมรับของสังคมต่อไปในอนาคตค่ะ ค่ะในหัวข้อวิจัยก็คือส่งเสริมฟื้นฟูพัฒนาความสามารถและทักษะชีวิตให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นอนุบาล 2/3 ค่ะส่วนคำถามการวิจัยก็คือส่งเสริมความเป็นกุลสตรีในวัยเด็กได้จริงหรือ ค่ะ
โอเค พอฟังดูแล้วนะฮะจะเห็นว่ามันจะเป็นภาพรวมกว้างๆของการเรียนการสอน
ค่ะ
คือเป้าหมายกว้างๆใช่ไหมของการที่เราจะพัฒนานักเรียนเนาะมันกว้างมากเลยอะทีนี้ถ้าลูกหญิงจะขอความกรุณาให้คุณครูช่วยระบุชัดเจนสักนิดนึงได้ไหมว่า คุณครูมองเห็นปัญหาอะไรที่เราอยากที่จะแก้ในเรื่องของการเรียนรู้ของนักเรียนพัฒนาการของนักเรียนจากเทอมที่ผ่านมาพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ค่ะใน ทางที่จะแก้ของเด็กๆนะคะก็คือความเป็นระเบียบเรียบร้อยการเก็บของใช้ส่วนตัวของตนเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าของเราจะมีล็อกเกอร์อยู่หลังห้อง
ครับ
เราก็ต้องรู้จักการเก็บของในตู้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เสื้อผ้านี่ก็ต้องพับ อย่างเช่นเรามีในล็อกเกอร์จะมีชุดนอนนะคะ ระหว่างที่เปลี่ยนชุดนอนเนี่ยเขาต้องถอดชุดนักเรียนเขาก็ต้องแขวนหรือพับเก็บให้เรียบร้อย ไม่ใช่ว่าแบบยัดเข้าไปเลย ซึ่งประสบการณ์ครั้งแรกๆเนี่ยค่ะ เด็กเขาก็จะใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปในตู้โดยที่ไม่เป็นระเบียบอย่างเงี้ยค่ะครูเห็นปัญหาตรงนี้ก็เลยมาแก้ไขก็เลยมาส่งเสริมทักษะชีวิตเขา ค่ะ
ทีนี้การที่เราจะส่งเสริมทักษะชีวิตเขาโดยเฉพาะในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยที่คุณครูชลาทรเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับมัน
ค่ะ
คุณครูมีแนวคิดวิธีการแนวทางยังไงที่จะไปส่งเสริมเขาเรามีวิธีการที่ชัดเจนยังไงไหมครับลองเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ตอนแรกนะคะก็คืออย่าง เขาจะปฏิบัติตนยัง คืออยู่บ้านช่วง วิกฤต โควิดที่ผ่านมาค่ะคือผู้ปกครองก็ทำให้หมดเลยนะคะพอมาถึงโรงเรียนมาอยู่ กับเพื่อนโดยรวมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะปฏิบัติไม่ค่อยได้ก็ต้องได้รับการช่วยเหลือจากคุณครู แรกๆเราก็จะช่วยเหลืออยู่ตลอดนะคะแต่ทีนี้ เรามาฝึกสอนเขาให้เขาสามารถปฏิบัติได้เองอะค่ะก็เลยต้อง จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้เด็กเรียนได้ทำปฏิบัติได้แล้วก็มีความภูมิใจในตนเองอะค่ะ
ทีนี้วิธีการที่ครูหนูใช้เนี่ยคืออะไร
ค่ะ
ที่จะฝึกเขาที่โรงเรียนเนี่ยเพราะปกติเขาอยู่ที่บ้านใช่ไหมเขาอาจจะแบบไม่ได้ถูกฝึกมาหรืออะไรแบบนี้ครับทีนี้พอมาโรงเรียนแล้วเนี่ยเราสังเกตเห็นความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยการดูแล
ค่ะ อืม
ถูกไหมคุณหนูประภามีวิธีการอย่างไร
ค่ะ
ที่จะ ฝึกอ่ะ
ค่ะเราก็ต้องเริ่มจากค่ะเราก็จะต้องเริ่มจากการที่เราเป็นตัวอย่างให้เขาก่อนลำดับแรกเลย อย่างเช่น มาถึงโรงเรียนเราก็จะมีการแนะนำพอเด็กๆมาถึงโรงเรียนในครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าจุดต่างๆควรเก็บไว้ณจุดตรงไหนค่ะเราก็จะมีการแนะนำแล้วก็แต่ละขั้นตอนว่าเด็กๆจะต้องเก็บไว้ณจุดนี้แบบนี้วิธีจะเราค่อยๆสอนเขาไปทีละขั้นตอนนะคะเริ่มจากทำให้เขาดูค่ะหลังจากนั้นแล้วพอเราเริ่มทำให้เขาดูเสร็จแล้วเขาก็จะซึมซับไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันแล้วพอเริ่มวันที่2วันที่3เขาจะเริ่มจำได้แล้วว่าเอ๊ะพอเรามาถึงขั้นตอนแรกเราจะต้องเก็บกระเป๋า เก็บถุงผ้าและนำสิ่งของต่างๆในกระเป๋าเนี่ยออกมาเก็บไว้ณบริเวณไหนณจุดไหนให้เป็นระเบียบเนี่ยค่ะเราก็จะพอเขาทำได้เราก็จะเสริมแรงบวกให้เขาโดยการชื่นชม นะคะแล้วก็อาจจะมีการยกตัวอย่างอย่างเช่นให้เพื่อนๆมาดูเด็กๆดูซิเพื่อนๆคนนี้เก็บของอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากๆเลยเดี๋ยววันต่อไปเด็กๆก็ทำแบบนี้นะคะเราก็จะชื่นชมเด็กๆไปแต่ละคนเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
เป็นตัวแบบใช่ไหมเป็นตัวแบบที่
ใช่ค่ะเราจะใช่ค่ะเริ่มจาก เป็นแบบอย่างที่ดีให้เด็กๆก่อนค่ะแล้วก็เราก็จะสอนเขาทีละขั้นตอนแล้วก็เสริมทางบวกให้เขาไปเรื่อยๆค่ะเขาก็จะมีความมั่นใจ
เพราะฉะนั้น วิธีที่ครูประภาครูชลาทรใช้เนี่ยก็คือการที่เราสาธิตวิธีการทำให้เขาดูนะแล้วเมื่อเขาทำได้เราก็เสริมแรงให้กำลังใจเขานะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เขาเนี่ยทำแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชื่นชม พอเราชื่นชมเพื่อนๆชื่นชมมันก็เกิดแรงบันดาลใจในการที่เด็กเขาก็อยากที่จะทำตามถูกไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
มั่นใจขึ้น
มันก็ดูเป็นวิธีการปกติที่เราใช้ในการสร้างระเบียบวินัยให้กับเด็กถูกไหมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ทีนี้คำถามคือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามันไม่ได้มีแค่ประเด็นนี้เรื่องเดียวมันมีความคือการที่เด็กอยู่บ้านได้อยู่กับผู้ปกครองผู้ปกครองจะต้องทำงานบ้าน แล้ว
ค่ะ
โดยปกติอะช่วงวัยของเด็กอะที่เขาต้องอยู่กับคุณครูอะซึ่งครูมันจะเข้าสู่หลักสูตรการจัดกิจกรรมต่างๆแล้วฝึกเขาใช่ไหมทีนี้การที่เด็กไปอยู่บ้านเนี่ยในพัฒนาการด้านต่างๆมันก็จะสูญเสียไปในทุกๆด้านถูกไหม ทีนี้อย่างตัว
ค่ะ
เองครูประภาเองมองเห็นว่าในเรื่องระเบียบวินัยมันเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นๆบ้างไหมที่เด็กเขาสูญเสียไปโอกาสไป เช่นสมมติเรา
ค่ะ
เขาพับผ้าอย่างเงี้ยนะปรากฏว่ากล้ามเนื้อมือเขาก็อาจจะไม่แข็งแรงเขาจับจีบจับอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเนื่องจากว่าเขาอยู่บ้านมาตลอดไม่ค่อยได้ทำอะไรถูกไหม แล้วเราแก้ปัญหานั้นยังไงเรามองเห็นความเชื่อมโยงตรงนี้ไหม
ค้างหรือเปล่าลูก
พี่ปูช่วยหน่อยครับ
ค้าง <laughs> ได้ไหมลูกก็คือมันค้างอยู่เนาะค่ะ
อ่าใช่ค่ะตอนนี้สัญญาณ
ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้ว
อินเทอร์เน็ตฟรีเดย์
ครับได้แล้ว
ของใครของ
มาแล้วมาแล้ว ประภาได้แล้วครับลูก พี่ปูช่วยหน่อยถ้าอย่างนั้น
<laughs> ได้ไหมคะก็คือความเชื่อมโยงคือด็อกเตอร์ด้วยที่ด็อกเตอร์บอกว่าโรงเรียนสอนอย่างพอกลับไปบ้านเหมือนกับว่าสูญเสียโอกาสไปอีกอย่างหนึ่ง
ตอนนี้
มีทางที่ช่วยได้คือพูดคุยกับผู้ปกครอง เราต้องประสานกับผู้ปกครองว่าโรงเรียนนะคะเจอปัญหาแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เจอไหมถ้าเจอเราพบกันครึ่งทาง
ค่ะ
ช่วยกันอยู่โรงเรียนคุณครูสอนแบบนี้แอบกระซิบบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าไปทำต่อแบบนี้ดีไหมคะแล้วก็เสริมกำลังใจให้เขาแต่ไม่มีการดุไม่มีการว่าไม่มีการบังคับอาจจะเล่นเป็นกิจกรรมในบ้านเล็กๆอย่างที่บอกอะค่ะกิจวัตรประจำวันงานบ้านเล็กๆที่เขาสามารถทำได้เนี่ย เขาทำได้ปุ๊บอย่างเช่นพับผ้าที่บ้านช่วยคุณแม่พับเก็บแล้วพับเนี่ยกล้ามเนื้อมือมาทุกสิ่งทุกอย่างมาสิ่งที่ประสานกันเชื่อมกันตรงนี้มันเป็นความร่วมมือระหว่างบ้านและผู้ปกครอง
อืม
เด็กจะซึมซับได้ทั้งที่บ้านและโรงเรียนไม่มีการสูญเสียต่อยอดกันได้เลยแล้วก็ท้ายที่สุดเด็กภาคภูมิใจ
อืม เพราะฉะนั้นฟังดูแล้วเนี่ยในการที่เราสอนนักเรียนในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงโควิดอ่ะที่โรงเรียนหยุดอ่ะครูก็ต้องมีลักษณะของการสื่อสารกับผู้ปกครองอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะใช่เป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะ
นะ จากเดิมเราอาจจะสื่อสารเรื่องทั่วไปฝากการบ้านฝากอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามันแสดงให้เราเห็นว่าเฮ้ยผู้ปกครองก็จำเป็นต้องเรียนรู้นะว่าลูกเนี่ยต้องมีพัฒนาการด้านใดยังไงแล้วจะส่งเสริมลูกยังไงถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้อย่างครูประภาครูชลาธรเนี่ยได้เกิดบทเรียนตรงเนี้ยแล้วในปีเนี้ยเราได้สื่อสารกับผู้ปกครองยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกปฏิบัติอะไรต่างๆการเรียนรู้ของนักเรียนที่บ้านลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
สื่อสารยังไงเอ่ยค้างอีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
มาไหมลูก
เล่าให้ฟังก็ได้ครับ อ่ะครูชลาธรเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ได้ยินไหมคะ
ขอ รบกวนขอทวนคำถามอีกครั้งเน็ตมัน
โอเค
ไม่ได้ยินเสียงอะค่ะ
คือ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ
สัญญาณเน็ตไม่โอเค
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครูชลาธรครูประภาเนี่ย ได้มีการสื่อสารกับผู้ปกครองไหมว่าผู้ปกครองควรจะเรียนรู้ในเรื่องพัฒนาการของเด็กควรจะดูแลเด็กๆอย่างไรเมื่อเวลาที่อยู่ที่บ้านเพื่อเป็นการเสริมกันนะระหว่างบ้านกับโรงเรียนมีไหมฮะมีประเด็นพวกนี้บ้างไหมเล่าให้เราฟังหน่อย
มีค่ะ
ค่ะ มีค่ะดรเราก็จะมีการสื่อสารกับผู้ปกครองในเรื่องของพัฒนาการของเด็กๆตลอดเวลาเลยนะคะ ว่าพฤติกรรมหรือเด็กของเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างค่ะแล้วเราก็จะมีการ พูดคุยกับผู้ปกครอง ตลอดเวลาค่ะอย่างเช่น กิจกรรมสำหรับวันนี้เด็กๆจะต้องฝึกระเบียบวินัยอย่างเช่นการพับผ้าอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีให้ผู้ปกครองเนี่ย ช่วยถ่ายวิดีโอหรือส่งภาพเด็กๆในขณะที่พับผ้าให้คุณครูได้ดูด้วยดูพัฒนาการซึ่งอยู่ที่โรงเรียนเด็กๆสามารถทำได้เองก็อยากจะดูเอ๊ะที่บ้านเด็กๆสามารถทำได้เองเช่นเดียวกันกับที่โรงเรียนหรือเปล่าเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีการสื่อสารกับผู้ปกครองในตลอดเวลา
ดีมากๆเลยเพราะพอฟังแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า เราประยุกต์ใช้สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากช่วงโควิดถูกไหมเช่นการถ่ายคลิปการส่งให้คุณครูได้ดูว่านักเรียนอยู่ที่บ้านได้ทำอะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้จากเดิมที่เราไม่เคยสนใจอ่ะเราไม่ได้ต้องการรู้อ่ะว่าเด็กเขาอยู่บ้านทำอะไรแต่คราวนี้มันมีความจำเป็นแล้วเพราะว่าหนึ่งเด็กเรียนสูญเสียโอกาสในเรียนรู้ในการรู้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาถูกไหมแล้วมันก็มีผลแล้วเราก็เห็นว่าการที่โรงเรียนกับบ้านเนี่ยกับผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารทำความเข้าใจในบทเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่นักเรียนเขาต้อง คือพัฒนาการของผู้เรียนเขาต้องไปข้างหน้านะมันหยุดรอไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวผู้ปกครองเองก็จำเป็นต้องรู้ว่าถ้าลูกต้องอยู่ที่บ้านอ่ะ
ค่ะ
ผู้ปกครองมีส่วนช่วยยังไงมีอุปกรณ์อะไรไหมที่เราส่งไปกับเด็กให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยในการสอนลูกให้เล่นให้ใช้ให้หยิบจับอย่างนี้มีไหมครับ
มีค่ะของเราก็จะมีผ้านะคะเป็นผ้าเหมือนผ้าขนหนูเล็กๆเนี่ยค่ะสำหรับเด็กอย่างเงี้ยค่ะให้ไปทุกคนเลยก็ให้ฝึกพับฝึกเก็บอย่างเงี้ยค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเสื้อผ้าของเด็กๆเองที่บ้านลอง เด็กๆลองหยิบชุดที่เด็กๆชอบที่สุดมาฝึกพับดูสิคะเด็กๆจะพับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดร
เดี๋ยวเพราะฉะนั้นวันนี้
คือดรขอเสริมนิดนึงพอดีวันนั้นเข้าไปดูเขาเลยบอกว่าทำไมต้องเป็นผ้าผืนเล็กอะคะเขาบอกว่ามือเด็กอะคือเล็ก
นะครับเชิญ
ใช่แล้วเขาก็จะดูว่าเออนั่นแหละที่เขาเริ่มจากงานวิจัยของเขาว่าความแตกต่างระหว่างบุคคลแล้วก็พัฒนาการไงดรเขาคุณครูเขาเก่งมากเขาใช้ผ้าผืนเล็กแล้วก็บอกว่าเอ๊ะของเขาก็มีนี่ไปเอาของจริงมาเลยเขาบอกพี่ขาเด็กมือเล็กๆเด็กพับไม่ได้แล้วก็บอกเก่งมากหนูเข้าใจเลยเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าทำไม่ได้ตั้งแต่แรกเนี่ยเขาไม่เอาละ
อืม
เด็กเขาไม่เอาละ
ใช่เขาขาดความมั่นใจ
เพราะฉะนั้นใช่คุณหนูเขาน่ารักครูประภาเขาน่ารักเขาใช้ชิ้นเล็กๆหลอกกันเป็นว่าตุ๊กตาอุ้ยตายทำไมพับได้เล็กขนาดนี้เพราะมือเขาเล็ก อันนี้เก่งมากอันนี้ขอชมเนี่ยน่ารักมากเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันก็จะเข้ากับหลักการในเรื่องของการทำยังไงที่จะกระตุ้นให้เขาอยากที่จะทำการเสริมแรงถูกไหมเพราะฉะนั้นเริ่มจากสิ่งที่เด็กทำได้และ
ใช่ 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 ที่เหมาะกับเขา
ประสบความสำเร็จ
ใช่ ใช่
เพราะ
ไปดูเขาเหมือนกัน
เขาทำไม่ได้แล้วเขาก็ท้อแท้เขาก็จะแบบ
ใช่ใช่ค่ะดอกเตอร
ไป
อันเนี้ยเป็นทริคเล็กๆที่แบบว่าเป็นความฉลาดของคุณครูเลยเพราะว่าเอ๊ะทำไมพื้นเล็กจังไปเอาผ้าขนหนูจริงไหมเราแกล้งถามน้องน้องบอกไม่ได้หรอกพี่เด็กพับไม่เป็น
โอเค
อืม
ถ้าไงก็วันนี้ก็ได้บทเรียนเนาะแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวคุณครูจะสามารถที่จะทำไอ้ตัววิจัยตัวเนี้ยแล้วก็สิ้นเทอมเรามาคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งในการนำเสนอว่า
ค่ะ ได้ ค่ะ
ท้ายที่สุดเราได้มองเห็นอะไรแล้วเราจะบอกคนอื่นว่าเราได้เรียนรู้อะไร วิธีการเรียนการสอนของเราเราทำยังไงที่จะแก้ปัญหา learning loss นะการสูญเสียโอกาสในการเรียนรู้ของเด็กๆใช่ไหมฮะอย่างที่ประภาบอกก็คือใช้หลักการมีการสาธิต
อืม
นะคัดเลือกสื่ออุปกรณ์ที่เข้ากับช่วงวัยพัฒนาการของเด็กนะ
ใช่
แล้วก็มีการเสริมแรงนะครับให้กับเด็กอย่างเงี้ยแล้วมีลักษณะของการใช้โมเดลลิ่งคือให้เด็กทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูได้รับความชื่นชมเขาก็มีแรงบันดาลใจที่เขาอยากจะทำให้ได้เหมือนกับเพื่อนๆนะครับก็
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ความรู้เนาะแล้วคิดว่าคนที่ดูอยู่ก็จะได้ประสบการณ์ดีๆออกไปปรับใช้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวขอปิดรายการนิดนึง ก็วันนี้ขอบคุณคุณครูชลาธรนะครับขอบคุณครูประภาครูศิริพัฒน์นะครับที่มาพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็ขอบคุณดร.ยลิไทยชงถนอมคุณครูใหญ่นะครับครูนราธิปธรรมทุผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการอีกท่านหนึ่งขอบคุณครูน้องครูอรวรรณงามสมบัตินะครับที่ช่วยพูดคุยในเรื่องของการวิจัยก่อนที่เข้ามาในรายการนี้นะครับก็เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ